สวัสดีครับฟูจิครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าภูมิแพ้อาหารไหมครับ มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง มันเกิดขึ้นได้กระทันหันกับทุกคนครับ อาหารที่เราเคยกินกันมาอยู่นะครับ แล้วเราเคยรักมัน แต่มีอยู่วันหนึ่งกินแล้วแพ้อาหารขึ้นมา มีผื่นขึ้น หายใจไม่ออกบางทีถึงขนาดเสียชีวิตเลยครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้กับใคร แล้วเหตุผลมันคืออะไร มันไม่ใช่กรรมพันธุ์ มันไม่ใช่การกินเยอะ มันคืออะไรครับ มันเป็นเหตุผลใหม่ เป็นคำตอบใหม่ที่เรายังไม่เคยรู้กันมาก่อน มีวิธีการป้องกันไง มันเกี่ยวข้องกับทุกคน ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยครับ พร้อมไหมครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้ ในผลิตภัณฑ์ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเขียนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เช่น แป้งสาลี นม เนื้อวัว ถั่ว เนื้อไก่ เนื้อหมู ลีโงะ แอปเปิล ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็จะมีการบังคับให้เขียนอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถามผู้คนกันครับว่าเหตุผลของการเป็น allergy หรือภูมิแพ้เพราะอะไร สงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์ คิดว่าผู้ใหญ่คงไม่เป็นค่ะ บางคนคิดแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเพราะว่ากินเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเพราะกินแต่กุ้ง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 ก็เลยเป็นภูมิแพ้กุ้งหรือเปล่าครับ กินแต่ของดีเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ วันนี้มีข่าวใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวนี้มีภูมิแพ้ไม่ได้เหตุผลของการกิน แต่พอกินเข้าไปมีภูมิแพ้ขึ้นมาตามร่างกายแบบนี้เลย เรามารู้เหตุผลหรือต้นตอ mechanism ของการเป็น allergy ภูมิแพ้ขึ้นมาได้ ไม่ใช่เหตุผลของการกินและทำให้เกิดภูมิแพ้ แต่มันเป็นเหตุผลใหม่ เป็นโรคใหม่กลับกันถึง 180 องศากับตาลปัตรเลย คุณหมอท่านนี้ก็บอกว่ามีวิธีการช่วยคนไข้ได้อีกวิธีหนึ่งแล้ว มีภูมิแพ้มากมายที่เราไม่ได้กิน แต่พอเราอยู่ๆกินเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาตกใจไหมครับ มีหลายอย่างมากมายนะครับที่โดดเด่นมีกล้วย มีเนื้อหมู เนื้อวัว มีเห็ด มีโมโมะ มีปลาซาบะ มีปลา แล้วก็มีถั่ว มีคุรุมิ มีงาดำ มีปลาหมึก มีอุกุระ มีไข่ปลา มีวาซาบิ โอ้ มีส้มด้วยเหรอ เยอะแยะมากมายเลย 3 คนนี้เกิดภูมิแพ้ไม่ได้เกิดเหตุจากการกิน ไม่ใช่เหตุผลของการกิน แต่ทำไมกินแล้วเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาได้ ไม่ได้เกิดจากการกินแต่กินแล้วมีภูมิแพ้ ฉันเป็นภูมิแพ้จากแครอท เอ้าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ขึ้นมาเลยค่ะ ตกใจมากค่ะ คุณนางไงแต่งงานตอนอายุ 25 ใช้ชีวิตปกติ กินแครอทตามธรรมดาอยู่ ใช้ชีวิตปกติเลย แต่อยู่ๆมีเกิดภูมิแพ้จากการกินแครอท แต่หลังจากแต่งงาน 15 ปี มีอยู่วันหนึ่งกินแครอทขึ้นมาอยู่ๆก็เกิดภูมิแพ้ขึ้นมาในร่างกาย วันนั้นฉันเอาแครอทมาใส่ในมิกเซอร์ทำเป็น juice ขึ้นมา แล้วอยู่ๆก็คันคอขึ้นมาเลยค่ะ มาให้คุณหมอตรวจดู จึงรู้ว่าเป็นภูมิแพ้ จากแครอทหลังจากนั้นกินแครอทไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายทำไมกินแครอทไม่ได้อีกต่อไปร่างกายไม่รับแครอทอีกต่อไปแล้วเหรอครับคนที่2เธอมีเหตุผลอะไรบ้างครับเธอชื่อคาวาชิมะคาซึเอะมีอยู่วันหนึ่งเวลากินอาหารเข้าไปแล้วปวดกระเพาะมากเหมือนอวัยวะมันบวมขึ้นมาตกใจมากแล้วก็เจ็บท้องมากเลยค่ะปวดกระเพาะมากรู้สึกอวัยวะบวมแล้วก็อวัยวะชนกันมันบวมอย่างนั้นเลยหลังนั้นไปหาหมอหลังจากนั้นเนื่องจากเกิดอาการแบบนี้บ่อยๆเลยไปหาหมอจึงรู้ว่าเธอเป็นภูมิแพ้จากน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็มีภูมิแพ้ด้วยเหรอหรือว่าฉันกินน้ำผึ้งเยอะเกินไปเวลาหุงข้าวเขาบอกว่าหุงด้วยน้ำผึ้งแล้วจะทำให้อร่อยหรือว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะแต่นี่ก็คือเหตุผลหรือเป็นต้นเหตุของการเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าคนที่3นะคนที่3คุณยาสุดะฮาจิเมะอายุ33ตอนอายุ19เป็นภูมิแพ้ปลาผมจบจากม.ปลายมาทำงานเป็นเชฟมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยเกิดภูมิแพ้หรือเปล่าครับวันนั้นรุ่นพี่เอาปลามาให้ผมกินแล้วพอผมกินเสร็จแล้วรู้สึกมันคันๆคอรู้สึกจะไอแล้วก็เจ็บคอผมไม่ได้เป็นหวัดแต่ทำไมรู้สึกคันคอมากเลยครับแต่หลังจากนั้นผมก็พักผ่อนเต็มที่แล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นกินปลาแต่ละชนิดก็เริ่มมีภูมิแพ้มากขึ้นรุ่นพี่ให้ผมได้กินซุปปลาอย่างเดียวทำให้ผมสลบแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยถูกส่งไปที่โรงพยาบาลพอไปตรวจดูผมถึงรู้ว่าผมเป็นภูมิแพ้จากปลาหลังจากนั้นผมไม่สามารถเป็นเชฟอีกแล้วผมจะต้องลาออกจากการเป็นเชฟตลอดชีวิตเลยครับด้วยเหตุผลของ3คนนี้ก็แตกต่างกันแล้วทำไมถึงเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาได้จากการกินอาหารอีกคนนึงคิดว่ามาจากกรรมพันธุ์อีกคนนึงก็เพราะว่าคิดว่ากินเยอะเกินไปคนที่3ก็คิดว่ามาจากสุขภาพที่เปลี่ยนไปแต่ละคนก็ต่างกันทบทวนครับคนนี้แพ้แครอทคนนี้แพ้น้ำผึ้งคนนี้แพ้ปลาเพื่อนๆครับ3คนนี้มีอะไรที่คล้ายกันไม่ได้หมายถึงว่ากินเหมือนกันนะคำตอบคือจับเยอะจับเหมือนกันสัมผัสเหมือนกันจับเยอะแล้วทำให้เกิดภูมิแพ้จากการกินได้ยังไงนี่คือคำตอบตกตะลึงทั้งโลกเลยนะฮะเพื่อนๆอย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวไปดูคำตอบกันครับจับเยอะแล้วทำให้กินแล้วเกิดภูมิแพ้ได้อย่างไรไปดูกันเลยบินมาที่อังกฤษมีผลวิจัยอย่างหนึ่งซึ่งทำให้โลกตกตะลึงมีผลวิจัยแบบนี้ครับที่ประเทศอังกฤษมีอยู่ระยะหนึ่งเด็กๆเกิดภูมิแพ้จากการกินถั่วลิสงเราจึงมาหาคุณพอลสมัยนั้นตอนอายุ3ขวบน้องพอลอายุ3ขวบกินถั่วลิสงเกิดมาเพิ่งกินครั้งแรกแต่เกิดภูมิแพ้และต้องส่งไปที่โรงพยาบาลเกือบเสียชีวิตปัจจุบันนี้น้องพอลเป็นเด็กนักเรียนปริญญาโทหลังจากนั้นถ้าคุณพอลพลาดไปกินเมื่อไหร่ก็จะอันตรายมากๆจึงต้องมียารักษาต้องถือพกพาอยู่ตลอดเวลาหลังจากนั้นผมจะต้องพกพาสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตและผมไม่กล้าไปในที่ที่ผมไม่เคยไปเลยครับมันเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับชีวิตผมมากๆเลยครับที่อังกฤษในยุคนั้นเกิด Peanut Allergy เกิดขึ้นกับเด็กๆเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยครับหลังจากนั้นจึงมีการวิจัยเด็กทารกจำนวน 12,000 คนมาดูข้อมูล จึงมาเจอคำตอบที่คิดไม่ถึง ในสมัยก่อนเราสันนิษฐานว่านะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่คือตัว T cell นะครับเป็นตัวภูมิต้านทานนะครับแล้วเรากินถั่วเข้าไปในปากนะครับพอเรากินถั่วเข้าไปแล้วนะฮะทางตัว T cell เนี่ยเข้าใจผิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับก็เลยส่งสัญญาณว่าพวกอันตรายมือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบกำจัดมันมันคือถั่วต้องรีบกำจัดมันและเมื่อ T cell มันจำได้กินถั่วซ้ำเป็นครั้งที่2ปุ๊บตัวเซลล์ต่างๆก็จะส่งสัญญาณเตือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วนะก็จะทำให้เกิด allergy ก็คือมีภูมิแพ้ขึ้นมาแบบนี้ครับในยุคนั้นคิดแบบนี้กันมาครับและด็อกเตอร์ฮักหลังจากนั้นด็อกเตอร์ฮักบอกว่าไม่ใช่เป็นภูมิแพ้จากการกินไม่ใช่นะฮะมีผลวิจัยออกมาแบบนี้ครับและเด็กที่เป็นภูมิแพ้ 91% มีสิ่งหนึ่งที่ใช้อยู่และใช้ในสิ่งนั้นตอนที่เกิดมาแล้วอายุยังไม่ถึงครึ่งปีตั้งใจฟังนะครับเด็กเกิดมายังไม่ถึงครึ่งปียังไม่มีฟันจะกินถั่วลิสงได้ยังไงจากนักวิจัยดร.ลักซ์นะฮะได้เหตุผลออกมาว่าเด็ก 91% เขาใช้ครีม peanut ครีมถั่วลิสงทาในร่างกายเพราะในยุคนั้นเด็กๆเกิดความหนาวผิวแตกแห้งคุณแม่ทาครีม oil peanut เพื่อเพิ่มความชื้นให้กับผิวในยุคนั้นน้ำมันถั่วลิสงไม่ได้ถูกการกลั่นให้มันเป็นถั่วลิสงสมบูรณ์นะครับเป็นน้ำมันสมบูรณ์มันยังมีความเป็นถั่วอยู่ แต่ปัจจุบันนี้มีการกลั่นออกมาสมบูรณ์แบบจึงปลอดภัยมากกว่าสมัยก่อนไม่น่าเชื่อเลยเราไม่ได้กินแต่เอามาทาทำให้เกิดภูมิแพ้เชียวเหรอโอ้โหตกตะลึงใช่ครับ3คนนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือการจับเยอะเกินไปครับคนนี้ครับจำได้ไหมครับว่าเขาเป็นอะไรครับเขาเป็นภูมิแพ้แครอทจากการหั่นเยอะจับเยอะครับและคนนี้เป็นอะไรครับเป็นภูมิแพ้จากน้ำผึ้งเขาอาจจะมาแพ็คหน้าเยอะหรือจับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับและคนนี้เป็นกุ๊กหรือเป็นเชฟจับปลาเยอะเกินไปฮะแค่จับทำให้เกิดภูมิแพ้เชียวเหรอใช่ครับมาดูบทสัมภาษณ์คำตอบของ3คนนี้กันฉันดูทีวีและในข่าวบอกว่าการใช้น้ำผึ้งเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายฉันก็เลยเอามาแพ็คที่หน้า
水法って使ってて、今持ってる
เอามาใช้ครีม
洗顔クリームとかボディーソープとか
มาผสมกับน้ำผึ้งนั่นแหละครับฉันจำได้
そういうところからして使うとなんかこう泡立ちが良かったりとか保湿効果がある。
อาจจะใช้เยอะเกินไปจากการจับหรือการสัมผัสเยอะเธอเอามาผสมกับ body soap กับน้ำผึ้งใช้ไป3ปีหลังจากนั้นพอมากินเสร็จรู้สึกป่วยเลยครับเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวและคนที่เป็นภูมิแพ้ปลาก็เพราะว่าจากการจับปลาแล่ปลาสัมผัสปลาเยอะหลังจากนั้นผ่านไป1ปีพอกินปลาเกิดภูมิแพ้จากการกินปลาขึ้นมาเลยและคุณนางไงก็เป็นอีกคนหนึ่งจากการที่ทำกับข้าวและสัมผัสแครอทบ่อยๆทำให้เธอ เป็นภูมิแพ้จากการกินแค่สัมผัสเนี่ยนะสัมผัสบ่อยๆก็เป็นได้ครับมาดูร่างกายของเรามาใช้กล้องจุลทรรศน์ดูกันเราใช้กล้องจุลทรรศน์มาดูผิวคนที่เกิดภูมิแพ้ว่าเขาเป็นยังไงครับตรงมือของเขาตรงผิวของเขาจะมีเซลล์ที่ชื่อว่า dendritic cells หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ซูโจไซโบซึ่งเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่ตอบสนองเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเห็นมันสะท้อนแสงอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราเอามาบีบให้มันชัดเจนนะฮะเราจะเห็นว่าคล้ายๆกับยกมือนะฮะสองมือขึ้นมาแบบนี้ครับมันต่างจากเซลล์ธรรมดาอย่างไรนี่คือเซลล์ธรรมดาที่ไม่เกิดอักเสบนะครับนี่คือเซลล์ที่เกิดภูมิแพ้นะครับเห็นนะครับว่ามันคล้ายๆกับการยกมือ2มือขึ้นมาใช่ครับเห็นการยกมือ2มือไหมครับตัวนี้มันจะเกิดการตอบสนองสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่มีมือที่เหมือนกับมีแผลหรือมีผื่นมันจะเข้าไปตรงนั้นได้ง่ายครับมีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ตอนกินข้าวกินอาหารได้มากกว่าครับถ้าผิวของคุณมีแผลหรือมีการอักเสบทางเซลล์ที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้คือ dendritic cell ก็คือตัวสร้างระบบภูมิต้านทานก็จะรู้สึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็เลยนะครับยื่นมือออกไปเพื่อไปสำรวจดูแล้วก็ยื่นมือไปสำรวจดูแล้วก็ไปรับสิ่งแปลกปลอมนั้นเข้ามาเราจึงรู้ครับว่าคนที่มีผื่นหรือมีแผลที่มือนะครับจะเป็นคนที่มีภูมิแพ้จากการกินด้วยครับนี่คือเหตุผลเลยครับนี่แม่บ้านประมาณ 7% และคนที่เป็นเชฟนะครับ 32% เลยครับที่มีโอกาสที่จะกินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้จากการกินเพราะมันซึมเข้าไปทางมือแสดงว่าทำให้เรารู้สึกว่าเป็นห่วงใช่ไหมครับอย่างเช่นนะฮะครีมทาหน้าซึ่งเป็นถั่วหรือครีมหรือสบู่ที่เป็นน้ำผึ้งหรืออาจจะเป็นแชมพูที่ทำจากผลไม้จากสตรอเบอรี่หรือจากส้มเราก็กังวลเนาะเพื่อนๆกังวลไหมครับนี่คือ dendritic cell นะครับมาเจอพวกสิ่งแปลกปลอมเข้ามาทางผิวแล้วมันก็ไปจับพอจับเสร็จมันเอาไปฟ้องกับตัว T cell นะครับจับไปปุ๊บมันก็เอาไป T cell T cell T cell เอามาฟ้อง T cell พี่ T cell พี่ T cell มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา T cell มีหน้าที่ปกป้องสิ่งแปลกปลอม T cell ก็คล้ายๆกับตำรวจก็รีบส่งสัญญาณเตือนงั้นเราต้องส่งสัญญาณเตือนไปชวนตำรวจมาจับพวกมันทำให้นะครับส่งสัญญาณเตือนให้กับร่างกาย และวันไหนเราไปกินถั่วนั่นแหละในวันนั้นเกิดระเบิดขึ้นมาเลยปานตูมร่างกายเกิดภูมิแพ้เลยครับพอเกิดภูมิแพ้ก็จะมีผื่นที่หน้าคันไปตามหน้าคันไปตามคอและร่างกายคันมากเลยเจ็บมากเลยครับและในกรณีนี้ คุณนไงเธอเป็นคนที่มือเป็นแผลง่ายมีผื่น ดังนั้นจึงทำให้พวกแครอทซึมเข้าไปในมือครับ ซึมเข้าไปในมือมากกว่าคนอื่น จึงทำให้เวลากินอาหารกินแครอทแล้วทำให้เกิดภูมิแพ้ได้มากกว่าคนส่วนคุณคาวาชิมะ เธอเป็นคนที่มีผิวแข็งแรงก็ตาม แต่เธอใช้การเอาน้ำผึ้งมาทามือทาหน้าบ่อยๆ จนทำให้เธอเป็น allergy โดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่เธอมือหรือผิวแข็งแรงอยู่ มีคำถามว่าแล้วพวกแชมพูพวกนั้นอันตรายเลยเหรอครับ เธอบอกว่าคุณหมอบอกว่านะครับ ก็ไม่อันตรายเท่ากับว่าเราเอาพวกแตงกวามาแพ็คที่หน้า หรือจะเอาพวกผักผลไม้ต่างๆ มาสัมผัสมาแพ็คที่หน้าเอง ตรงเนี้ยอันตรายกว่าต้องระวังให้ดีนะครับ คุณนางไงมาหาหมอที่คลินิก เธอรักษามือที่เป็นผื่นแพ้ ตามมือของเธอจะมีผื่นแล้วก็จะมีแผลเยอะ พอมาเช็คจำนวน allergy หรือภูมิแพ้ขึ้นเป็น 3 เลยฮะ 3 กว่าๆ3แสดงถึงความหนักของการเป็น allergy มารักษาผิว การรักษาผิวขึ้นมาแล้วจะแก้ allergy ได้หรือเปล่า ปัจจุบันนี้มือหายจากการเป็นผื่นแพ้แล้วครับ ดูสิครับว่าการเป็น allergy ลดลงจาก 3 เป็น 1 และถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อดทนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะกลับมากินแครอทได้เหมือนเดิมครับ ธรรมดาแล้วจะกินไม่ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ แต่นี่จะกลับมากินได้ครับ คุณทาคาชิ เธอเปิดร้านขนมปัง และเธอกินขนมปังเกิด allergy ก็เพราะว่าเธอจับขนมปังทุกวันทุกวันทุกวัน และเกิด allergy จากผิวนะฮะเมื่อ 3 ปีก่อน เธอบอกว่าเธอกินไม่ได้ เธอก็เลยต้องเลิกจากการทำธุรกิจขนมปัง และมาทำธุรกิจอย่างอื่นแทน ปัจจุบันนี้เธอกลับมาทำธุรกิจเกี๊ยวซ่าแทนการจับขนมปังครับ หลังจากเธอไม่จับขนมปังแป้งสาลีมา 2 ปี ปัจจุบันนี้เธอสามารถจับได้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมีการวิจัยตรวจละเอียดแล้วจึงกลับมาจับได้ครับ และกินได้แล้วด้วย ดีใจมากเลยที่กลับมากินขนมปังที่ฉันชอบได้อีกค่ะ ยังมีหลุมพรางอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือหมาสุนัข สุนัขทำให้เกิดภูมิแพ้กินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้เชียวเหรอไปดูกันเลย มีหลายคนเป็นภูมิแพ้จากเนื้อวัว แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับสุนัข ตอนแรกก็เป็นผื่นแพ้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มีคนแบบนี้ด้วยครับ ผมรู้สึกคลื่นไส้ไม่ค่อยสบาย มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็นั่งพักอยู่ที่นี่ 2 ชั่วโมงครึ่งเลยครับ และนักวิจัยคนนี้มาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้จากเนื้อ เธอใช้เวลาวิจัยถึง 10 ปี มารู้จุดที่เหมือนกันทุกคนเลยจากการแพ้วัว นี่คืออะไรครับ เห็นไหมครับ นี่คืออินุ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 หมดเลย หมายถึงจากสุนัขจากสุนัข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  แล้วเกี่ยวอะไรกับสุนัข ใช่ครับ คนส่วนใหญ่เป็นคนเลี้ยงสุนัขครับ ฮะ เลี้ยงสุนัขเกี่ยวอะไรกับการแพ้เนื้อวัวนี่ครับนี่คือฆาตกรค่ะฮะไอตัวดำๆนี่คืออะไรคำตอบคือมาดานิตัวเห็บของหมาเห็บมาดานิที่อยู่ที่สัตว์เลี้ยงมันจะมากัดและมาดูดเลือดของคนและตอนที่เห็บมันมากัดตรงผิวคนน้ำลายของเห็บมันจะลงไปอยู่ในผิวไอ้ตรงเนี้ยมันมาเทียบกับตัวเนื้อวัวแล้วเนื้อวัวตรงเนี้ยสารน้ำลายเนี่ยจะเหมือนกันกับเนื้อวัวเลยนะฮะมีสารคล้ายๆกันเหมือนกัน
気をつける方法を徹底したところ、
หลังจากที่ระวังไม่ให้ถูกเห็บกัดทำให้เวลาผ่านไป 1 ปีครึ่งทำให้2คนสามารถกลับมากินเนื้อได้
1年半ぐらい経ちます。先ほど
แสดงว่าเกี่ยวข้องกันเลยการที่แพ้เนื้อวัวในกรณีนี้มันมาจากเห็บแล้วอย่างอื่นมีสาเหตุอื่นอีกไหมมีครับ และเป็นเรื่องที่น่าตกใจอีกครับหมอหรือแพทย์ที่มีการผ่าตัดทำไมเขาถึงเกิดภูมิแพ้บานาน่าหรือพวกผลไม้ต่างๆเกิดขึ้นก็เพราะว่าถุงมือที่ใช้นั่นเองครับใช่ครับในถุงมือธรรมชาตินี้นะครับมันมีสารที่เหมือนกับผลไม้และเมื่อใส่บ่อยๆใส่บ่อยๆมันจะซึมซับเข้าไปในผิวหนังทำให้คุณหมอกินพวกผลไม้ไม่ได้ครับดูเหมือนว่าเป็นของธรรมชาติแล้วดีแต่กลายเป็นกินอาหารแล้วทำให้เกิด allergy ครับมีอะไรที่แปลกใจเยอะนะครับนักโต้คลื่นทำไมกินถั่วหมักนัตโต้แล้วเกิดปัญหาครับกินอะไรแล้วเกิดสัมผัสอะไรคำตอบก็คือการที่ไปโต้คลื่นแล้วมีโอกาสได้สัมผัสตัวแมงกะพรุนไอ้ความเหนียวของแมงกะพรุนมันจะมีสารที่คล้ายกันดังนั้นเมื่อโดนสัมผัสแมงกะพรุนบ่อยๆนักโต้คลื่นคนนี้กินถั่วหมักแล้วจะเกิด allergy ครับมีเรื่องราวที่คิดไม่ถึงกันอีกเยอะเลยครับและวิธีการแก้ไขภูมิแพ้ของพวกเราก็คือการอดอาหารถึงเมื่อไหร่หรือเราจะไม่สัมผัสสิ่งนั้นๆถึงเมื่อไหร่รวมถึงการรักษาวิธีการแก้ภูมิแพ้ในเด็กเป็นยังไงติดตามตอนที่2ครับติดตามให้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ